โอ้สภาพยางดูไม่ได้เลย
ผมเอารถมาเปลี่ยนยางครับ
ไม่มียางเหรอพี่ แล้วร้านอากูอะครับ ไม่มี งั้นที่พี่หาผมหาพี่ไม่ได้จริงๆครับ
ยางแบบนั้นไม่มีหรอกครับ
หนึ่งกิโลพี่ก็เลี้ยวขวา ขวาจะมีร้านอาหารเล็กๆ ร้านหนึ่งพี่ก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ที่นี่คือเบนซ์ บี เค วิภาวดี เราเลือกใช้ยางที่ดีเหมาะสมที่สุดให้กับคุณลูกค้า ครบจบเรื่องยางครับ